Healy และคุณจะร่วมกันสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสร้างยอดขายนับพันล้านในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาทว่านี้เป็นเพียงการเริ่มต้นเท่านั้น ผู้เชี่ยวชาญกล่าวว่าแนวโน้มสำคัญในอนาคตข้างหน้าในการดูแลร่างกาย คืออุปกรณ์สวมใส่ได้อัจฉริยะที่เราใช้ทุกวัน ทุกคนสามารถใช้ได้ ทุกคนสามารถเข้าร่วมได้ สัมผัสกับวิวัฒนาการของ Healy ได้ทั่วทุกมุมโลก มาร์คุชมิเกอร์คือนักประดิษฐ์ นักปรัชญา นักวิจัย เขาเป็นแรงผลักดันที่อยู่เบื้องหลังเทคโนโลยีของ Healy นูโนนีน่าได้พัฒนาคลื่นความถี่ทองที่ได้รับการยอมรับอย่างสูง เขาเป็นเจ้าของคลินิกเอกชน 7 แห่งในโปรตุเกสและที่อื่นๆ Healy เป็นมากกว่าแค่แนวคิด แพทย์ทั่วโลก 2,000 คนเลือกใช้ Healy เพื่อดูแลผู้ป่วยถึง 500,000 คน เทคโนโลยีนวัตกรรมล้ำสมัยของ Healy พร้อมให้พวกเราทุกคนได้ใช้แล้วสำหรับคุณเพื่อนๆของคุณ รวมทั้งครอบครัวของคุณ Healy เป็นอุปกรณ์สวมใส่ขนาดกระทัดรัดที่ดูแลสุขภาพองค์รวม และความเป็นอยู่ที่ดีของคุณ คุณสามารถใส่ไว้ในกระเป๋า หรือติดกับเสื้อผ้าของคุณได้ การควบคุมทำได้ง่าย และสะดวกโดยใช้โทรศัพท์มือถือของคุณ อนาคตอยู่ตรงหน้าแล้ว คุณกำลังจะได้สัมผัสกับโอกาสทางธุรกิจครั้งใหญ่ถัดจากนี้ไป เรากำลังพูดถึงผลิตภัณฑ์ไลฟ์สไตล์ที่กำลังจะเปลี่ยนโลก เข้าร่วมกับเราในการสร้างธุรกิจทั่วโลก ช่วยเราสร้างโลกที่ดีกว่าสำหรับมนุษย์ทุกคน พร้อมกับสร้างชีวิตที่ดีขึ้นเพื่อตัวคุณเอง จะเกิดขึ้นที่ไหน ทั่วทุกมุมโลกจะเริ่มเมื่อไหร่ตอนนี้เลย คุณพร้อมที่จะเข้าร่วมกับเราหรือยัง พร้อมที่จะทำงานกับผู้อื่นหรือไม่ พร้อมที่จะทำเงินหรือยัง พร้อมที่จะสัมผัสความสุข รับผิดชอบและบริหารการเปลี่ยนแปลงหรือไม่ หากพร้อมก็มาคุยกันเลย
ขอบคุณที่คุณติดตามชมจนจบคลิป หากคุณสนใจร่วมทีมกับเรา ติดต่อตามช่องทางนี้ได้เลยค่ะ แล้วพบกันนะคะ